พอยตระโลเอกวีรศักดิ์บุญมากครับรองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจพรฮอนสูงแม่นจังหวัดแพร่ครับผมเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะอ,อ,อาการที่มันทรมา,านมากที่สุดคือเวลาเราลงจากรถที่จะไปทํางานใช่ไหมฮะมันจะเดินไม่ได้เลยมันจะปวดปวดปวดตรงปวดตรงเอวฮะแล้วก็ร้าวร้าวลงขาทั้งสองข้างฮะแล้วก็ต้องต้องหาที่กําบังยืนยืนสักพักอะ่ะ ยืนจนมันพอจะยืนได้นะมันก็จะหาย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 ปวดปวดสักพักก็ถึงจะเดินขยับตัวได้นะเป็นตอนนั้นผมเป็นมาเกือบสองปีนะฮะรักษาที่โรงพยาบาลมาตลอดตั้งแต่หมอแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนไทยไปทุกอย่างฝังเข็มนะฮะจัดกระดูกดึงกระดูกทำทุกอย่างมันก็ไม่หายมันก็แค่ทุเลาทุเรา,ก,เราก็ทำมาตลอดจนจน จนท้อแล้วมีเป็นเพื่อนของแฟนนะฮะเขามามาแนะนำให้แฟนว่าเอมูล่าเซสามินอะไรนะี่นะว่าช่วยฟื้นฟูกระดูกใช่ไหมก็ก็เขาก็ให้ลองดูให้ลองดูก่อนก็ลองซื้อมากินดูก่อนทานครั้งแรกนี้ช่วงอาทิตย์แรกมันตอนทานใหม่รู้สึกมันปวดมากนะปวดปวดกว่าเดิม ปวดเหมือนอาการมันปวดปวดเก่าป,ปวดอยู่สี่ห้าวันผมก็ผมก็ยังก,กินต่ออยู่นะกินสามเวลาเช้ากลางวันเย็นเชา้ากลางวันเย็นสามเวลาเลยก็ทนฝืนกินจนมันพอพ้นระยะสามสี่วันไปมันก็เริ่มเบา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 แล้วก็หายปวดไปในที่สุดแล้วก็เลยกินมาตลอดต่อเนื่องเลยถาระยะทานมันก็ประมาณสองสามเดือนนะฮะมันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นก็ มันก็หายปวดไปหายปวดไปก็มันก็ไม่ไม่เป็นอะไรมันมันก็ไม่เป็นผมก็เลยกินมาต่อเน,นื่องตลอดจนปกติมันหาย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 เป็นปกติแล้วตอนนี้ผมก็ออกนลังกายทุกวันวิ่งทุกวันวันละเจ็ดแปดโลทุกวันผมก็อยากฝากอบอกบุญนะท่านที่เป็นคล้ายๆกับผมนะเป็นมีอาการลักษณะเหมือนกับผมเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยคือผมผมประสบมาด้วยตัวเองผมได้ทาน ตัวนี้คือไอเซซามินเอ,เอมูล่าโอของบอริษัทอัยาลาแพนเนทตนะฮะก็มันได้ผลนะมันได้ผลผมกินแล้วผมหายผมผมก็ทึ่งทึ่งในสปปรรพคุณนจนปัจจุบันนี้ผมก็หายหาย,หายจากโรคหมอนรองกระดูกปกติแล้วก็ไม่มีอาการปวดไม่มีอะไรกันทั้งสิ้นแล้วผมก็ใช้ชีวิตแบบบุคคลทั่วไปแล้วไม่มีปัญหาในด้านสุขภาพและร่างกาย